เราเคยไหมคะเวลาที่เราแบบกำลังคบใครสักคนหนึ่งเนี่ย แต่เราหาคำแบบ definition ไม่ออกกับมันค่ะว่า ภาษาไทยภาษาอังกฤษเขาเรียกว่าอะไรอ่ะบางทีก็แบบคลุมเครือ ไม่ได้แบบเป็นแฟนกันจริง ๆ อะไรอย่างเงี้ยฮะซึ่งมีคำมากมายค่ะ ทั้งภาษาไทยภาษาอังกฤษนะคะที่อธิบายเรื่องของ relationship ที่เรามีอยู่ค่ะ จะแอบชอบ หลงรัก รักแล้วคุยกันอยู่ค่ะ มีคำอธิบายหมดเลยนะคะ และวันนี้ค่ะ คลิปนี้เนี่ยเราจะมาพูดถึง 10 คำที่เกี่ยวกับความสัมพันธ์ relationship ว่าเธอกับฉันเนี่ยเราเป็นอะไรกันแน่นักเรียนคะ คุณครูจะคัดเฉพาะที่แบบว่าน่าจะเกิดกับพวกเธอนะคะว่าทุกคนต้องเคยมีประสบการณ์แบบนี้ค่ะนะคะแต่ก่อนจะไปดู situation แรกแล้วกันเนาะนักเรียนค่ะอย่าลืมนะคะ กดไลค์กดแชร์กด subscribe ครูดิวด้วยนะคะ เพราะว่าคลิปนี้จะแซ่บมากค่ะ เพราะว่าเรามีทั้งซีนละคร ภาษาที่เขาใช้ และคำแปลให้พร้อมเลยค่ะ
คือน้ำชอบพี่โชนมาก
ประโยคนี้ทุกคนต้องเคยพูดมาก่อนใช่ไหมคะโอ๊ยใบเฟิร์นกับมาริโอคือแบบที่สุดนะคะนักเรียนขาเมื่อกี้ใบเฟิร์นพูดว่าคือน้ำชอบพี่โชนนะคะคำนี้นะคะมันมีความหมายเหมือนกับว่าเรากำลังแอบชอบคนนั้นอยู่เห็นปะแล้วถึงได้แบบชอบพี่โชนนะคะคำนี้นะคะคำว่าแอบชอบเนี่ยนะคะเราใช้คำนี้ค่ะ คือคำว่า crush crush นะฮะซึ่งแปลว่าบดขยี้นะหรือตีก็ได้ค่ะนะฮะการที่เราแบบ crush on someone เนี่ยมันคือการที่เราแอบมีความรู้สึกให้กับเขานะครับหรือแปลว่าหลงรักเขาก็ได้ คือ crush มันแปลว่าเหมือนกับว่าเป็นแบบคนที่เราชอบนะฮะเป็นแบบคนรักคนแรกของเราก็ได้ก็เรียกว่า crush เหมือนกันค่ะ
And you were my first crush too.
เมื่อกี้เขาบอกว่า and you were my first crush too นะฮะ และเธอก็เป็นคนที่ฉันแอบชอบคนแรกเหมือนกันนะ อะไรอย่างเงี้ยซึ่งความจริงเนี่ยคำว่าเราแอบชอบใครนะ หรือเราชอบใครเนี่ย ในความหมายคือเรากำลังแบบเฮ้ยมีความรู้สึกกับเขาแล้วกันเนาะนะฮะ โดยที่ยังไม่ได้เป็นแฟนกันนักเรียนขา มีอีกหลายสำนวนที่ใช้แทนกันได้ค่ะ เช่นอันแรกคือ have feelings for someone อย่างเช่นนะครับ I have feelings for Tom แปลว่าฉันเนี่ยมีความรู้สึกดีๆให้กับทอมนะถือว่า have feelings เติม s นะคะ for someone แปลว่าเฮ้ยฉันชอบเขานะครับ หรือบางทีใช้คำว่า fancy fancy เป็น verb ค่ะ แปลว่าชอบหลงใหลคนนั้น จะกับสิ่งของก็ได้ จะกับคนก็ได้นะครับ และอีกคำหนึงค่ะคำว่า secretly love someone ก็คือเราเนี่ยรักเขาแบบเป็นความลับค่ะ แบบลับๆนะคะก็ I secretly love Tom ก็ว่าไปนะคะ พวกนี้คือแอบชอบหมดเลย ไปใช้กันได้นะ
ตั้งแต่ให้ท่าผู้ชาย ก็เพิ่งจะเห็นผลวันนี้แหละค่ะ
ตั้งแต่ให้ท่าผู้ชายก็เพิ่งเห็นผลวันนี้แหละ เออ นะคะ ยาย่านี่คือรัดนะคะคือเมื่อกี้เนี่ยดูท่าทางเนี่ยยาย่าเหมือนจะจีบฝ่ายพระเอกอยู่ถูกไหมคะคำว่าจีบเนี่ยบ้านเรานะคะมันคือแบบจีบมีคำเดียวปะวะถูกปะแต่ภาษาอังกฤษมีหลายคำมากเธอ อยู่ที่สถานการณ์ด้วยนะคะคำว่าจีบเนี่ยคือคำว่า hit on hit on hit on แปลว่าจีบใครหรือว่าเหมือนกับ ส่งคำพูดหวานๆไปให้เขาอะไรเงี้ยเหมือนทาง romantically นะคะ อย่างเช่น
Did she try to hit on you for some money?
Did she try to hit on you for some money? ตายละนะครับ นี่ผู้หญิงคนนั้นเนี่ยเขาพยายามมาจีบคุณเพื่อเอาเงินใช่ไหมถูกป่ะ hit on someone คือจีบค่ะ แต่นอกจากคำว่า hit on เนี่ยจริงๆคำว่าจีบแล้วเธอมีอีกหลายคำมากที่ใช้แทนกันได้นะฮะคำแรกคือคำว่า flirt with flirt with someone แปลว่าเหมือนกับเรากำลังยั่วยวนค่ะ เหมือนเนี่ยคือจีบแล้วเลยค่ะนะครับ flirt คือยั่วยวนนะครับ หรือคำว่า chase after chase after คือตามล่า จริงๆใช้คำว่าตามล่าผู้ร้ายก็ได้เหมือนกันนะฮะแต่ว่าตามล่าคนรักก็ได้เหมือนกันค่ะ chase after คือพยายามตามตื้อตามง้อตามจีบอะไรอย่างเงี้ยใช้คำนี้ได้ค่ะ อีกคำหนึ่งคำว่า make a move on someone make a move on คำนี้คือน่าสนใจมาก make a move คือเริ่มเข้าไปจีบทีละนิดทีละหน่อยค่ะ make a move on อย่างเช่นค่ะ he made a move on me แปลว่าเขาเริ่มจีบฉันก่อนนะเธอ แบบอยู่ๆเขาก็แบบพูดมาจีบฉันเลยไง make a move on ใช้ได้นะคะ และคำนี้ค่ะคำนี้คือแรงสุดคำว่า pick up นะคะ อันนี้ก็อาจจะไม่ได้จีบแต่ว่าไปหยิบค่ะ ไป pick up คือไปหิ้วกลับบ้านค่ะ เหมือนกับเต้นๆอยู่แล้วก็ okay so I'm gonna pick you up นะคะ ก็จะมาหิ้วเธอกลับบ้านนั่นเองนะคะ ไม่ควรทำนะเธอค่ะนะคะคำต่อไปค่ะ
เรากำลังคบหาดูใจกันในฐานะคนรักครับ
เมื่อกี้ต้องต่อคำพูดว่าเรากำลังคบหาดูใจกันในฐานะคนรักครับนี่ไอ้คำว่าคบนะฮะคบหาเลยเนี่ย ฝรั่งเขาจะใช้คำว่า in a relationship in a relationship นะฮะถ้าแปลไทยเนี่ย แปลว่าคบหากันอยู่คือนี่คือคบกันแล้วจริง ๆ นะคะ ตัวอย่างเช่น
Are you two in a relationship?
เมื่อกี้เขาถามว่า are you two in a relationship? Are you two in a relationship? แปลว่านี่เธอคบกันอยู่ปะเนี่ยคบกันอยู่ใช่ไหมนี่ค่ะคำนี้ไปใช้ได้เลยมันคือแบบ standard มาตรฐาน worldwide นะคะ แต่มีคำอื่นด้วยค่ะ ที่เรารู้สึกเราจะบอกว่า เฮ้ยแกฉันมีคนคบอยู่นะ ฉันแบบไม่ว่างแล้วนะ ฉันแบบไม่ได้แบบง่ายนะคะวันนี้มีคนถามว่ามีแฟนหรือยังนะคะ เราใช้ตอบแบบนี้ก็ได้ค่ะ อันแรกคือ I'm taken I'm taken อันนี้คือ แปลว่าถ้าแปลไทยว่าฉันถูกเอาไปแล้วนะคะ คือเอาตัวไปแล้วค่ะ คือมีคนรับรักฉันแล้วนะคะ ฉันแบบถูกจองแล้วค่ะ I'm seeing someone I'm seeing someone แปลว่าฉันเนี่ยกำลังคบคนนั้นอยู่ค่ะ seeing คือคบหาดูใจกันเลยนะคะ ยังไม่ถึงขั้นว่าเป็น boyfriend girlfriend หรือเปล่า แต่ก็ seeing someone อยู่นะคะหรือคำนี้ค่ะคำว่า I'm with someone ง่ายๆเลย I'm with someone ก็คือฉันเนี่ยอยู่กับใครสักคนหนึ่งอยู่ค่ะ ซึ่งก็ไม่ต้องบอกว่าใครค่ะ แค่ I'm with someone คือฝรั่งรู้แล้วว่าเราไม่ว่างแล้ว เรามีแฟนแล้วนะคะ
ฉันอึดอัดกับความที่ไม่ชัดเจนตอนนี้
เมื่อกี้อ้ำเขาบอกว่า อึดอัดกับความไม่ชัดเจน เอ๊ะคำว่าไม่ชัดเจนนะฮะ คือแบบคลุมเครือ ไม่ชัดเจนเอาไงกันแน่ จะแฟนไม่แฟน จะแบบเปิดตัวไม่เปิดตัวฮะ พวกนี้เนี่ย ฝรั่งเขามีคำอยู่ฮะ คือคำว่า it's complicated it's complicated แปลว่ามันคลุมเครือไม่ชัดเจน มันยุ่งยาก มันซับซ้อนนะฮะ ก็อยู่อย่างนี้ต่อไปแล้วกัน อันนี้ก็ค่อนข้างจะบอกถึงสถานการณ์ที่เราอยู่กับความรักที่มันคลุมเครือไม่ชัดเจนค่ะ จะเปิดตัวไม่เปิดตัวเนี่ย เรารู้สึกว่าเราอึดอัดกับมัน ใช้คำว่า complicated อธิบายสถานการณ์แบบนี้ได้นะคะ
I know it's complicated, but honestly, I've been thinking about her, and she is a nut.
เขาบอกว่า I know it's complicated ฉันรู้นะว่าสถานการณ์นี้ที่เรากำลังคบกันอยู่เนี่ยมันแบบ complicated อะนะคะ but honestly I've been thinking about her แต่ว่าเอาจริงป่ะฉันคิดถึงหล่อนมาตลอดเลยเห็นป่ะอะไรอย่างเงี้ยนะฮะที่ไปให้เพื่อนฟังเนาะนะฮะซึ่ง complicated เนี่ยไม่ได้มีแค่คำนี้คำเดียวค่ะ ถ้าวันหลังนะเราเจอสถานการณ์ที่แบบว่ามีคนถามว่า เฮ้ยแก แกกับแฟน แกกับเพื่อนแกหรือผู้ชายคนนี้เนี่ย เป็นยังไงบ้าง คบกันหรือยัง เปิดตัวหรือยังนะฮะ แล้วเราแบบไม่อยากจะพูดไม่อยากจะแบบอธิบายเพิ่มอะนะฮะ อาจจะตัดบทสนทนาด้วยคำต่อไปนี้ค่ะ We are figuring things out. We are figuring things out คำว่า figure it out แปลว่าคิดนะคะ และกำลังคิดหาว่าสิ่งนี้คืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ We are figuring things out ได้นะคะ It's not exactly straightforward. It's not exactly straightforward ก็คือมันไม่ได้ตรงขนาดนั้นแปลแก่ มันพูดตรงๆ ไม่ค่อยได้นะว่าเป็นอะไรกันแน่แต่ว่าอย่างเงี้ยคือ not straightforward ค่ะ straightforward คือแบบพูดตรงๆ หลุดจากปากว่าเป็นแฟนหรือเปล่า มัน not อะมันไม่ได้นี่เลยค่ะ Things are evolving. Things are evolving คำว่า evolve แปลว่าเหมือนกับค่อยๆพัฒนา คืบคลานนะคะ ให้มันแบบเป็นรูปเป็นร่างขึ้นมาได้เลยค่ะ คือทุกอย่างก็ค่อยเป็นค่อยไปแล้วกันเนาะ Things are evolving ให้มันเป็นไปแล้วกันใจเย็น Well, it's not black and white. Well, it's not black and white คือมันไม่ได้เห็นชัดขนาดเป็นสีดำสีขาวเข้าใจป่ะมันแบบมันปนปนๆมันหม่นหม่นๆนะเข้าใจมันหม่นเทาๆค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่เคลียร์ It's not black and white คือแบบไม่เคลียร์หรือพูดตรงๆไปเลยค่ะว่า it's a bit unclear at the moment. It's a bit unclear at the moment. I don't know what he's thinking เนี่ยแต่ว่าเออนะคะก็มันไม่เคลียร์นิดนึงอ่ะตอนเนี้ยอันนี้ก็ตรงมากเลยนะคะ เอาไปใช้กันได้นะ
เราหมั้นกันแล้ว
พอคนเรารักกันได้เลยค่ะ มันก็ต้องแบบเมื่อกี้เจมส์จิเขาบอกว่า เราเป็นคู่หมั้นกันครับเออนะคะคำว่าคู่หมั้น หรือคำว่าหมั้นเนี่ยนะคะจริง ๆ แล้วเนี่ยมันคือ fiance ก็คือผู้ชายค่ะ ส่วน fiancée นั่นคือผู้หญิงค่ะนะคะ ซึ่งแปลว่าคู่หมั้นนะคะ
This is Freddie, my fiance.
ง่ายมากค่ะ เมื่อกี้เขาบอกว่า This is Freddie, my fiance นะคะคือนี่คือ Freddie เป็นคู่หมั้นของฉันเองนะ ซึ่งคำว่าหมั้นเนี่ยทุกคนหาการจะเป็นคู่หมั้นได้ต้องมีการใส่แหวนถูกป่ะ มีการขอแต่งงานถูกไหมฮะถึงจะเป็นคำว่าคู่หมั้นถูกไหมฮะ แต่คำว่าหมั้นเนี่ยนะคะไม่ใช่คำว่า fiance นะ หมั้นเป็น verb ค่ะ ที่เราแบบหมั้นกันอยู่อะนะคะมันคือคำนี้คำว่า engaged.
Engaged เวลาใช้เนี่ยมักจะเติม ed เสมอ มันคือการถูกหมั้นหมายกันแล้วนะคะ อย่างเช่น I got engaged to Hubert. I got engaged to Hubert คือฉันเนี่ยหมั้นกับ Hubert นะ แต่เอาจริงปะเวลาพูดถึงคู่หมั้นนะคะ มีคำอีกหลายคำที่สามารถใช้แทนได้นอกจาก fiancé หรือ fiancée นะคะ เช่นคำนี้ค่ะ future husband and wife โอ้ยทางการมากนะคะ คือแบบเป็นผัวเมียสามีภรรยาในอนาคตค่ะก็ใช้ได้นะคะ หรือว่า spouse to be spouse to be อย่าลืมขีดนะคะ spouse to be แปลว่าเหมือนกับ spouse แปลว่าเหมือนคู่สามีภรรยาค่ะ มันคือคู่สามีภรรยานะคะ ซึ่งก็ to be คือใกล้จะเป็นแล้วก็คือคู่นี้เป็น spouse to be คือแบบใกล้จะเป็นสามีภรรยากันละ ก็คือแต่งงานนั่นเองนะคะ engaged partner เป็นคู่รักที่ engage กันแล้วค่ะ beloved อันนี้ก็เป็นคำกว้างๆ แต่ว่ามันแปลว่าที่รักหรือแปลว่าคู่รักก็ได้นะคะ แล้วก็ future spouse future spouse แปลว่าคู่สามีภรรยานะคะ ในอนาคตนั่นเอง ซึ่งจริงๆก็ fiancé กับ fiancée เนี่ยน่าจะชัดเจนที่สุดแล้วค่ะ
ข้าวใหม่ปลามัน จ้องกันทั้งวัน
เออ เอาจริงคำนี้ก็ยากเหมือนกันนะข้าวใหม่ปลามันค่ะ ซึ่งถ้าแปลไทยจะแปลว่า คู่สามีภรรยาที่เพิ่งแต่งงานใหม่ๆ ก็อยู่ในช่วงแบบฮันนีมูนถูกไหมคะ แบบอะไรอย่างเงี้ย ภาษาอังกฤษก็มีคำเหมือนกันเธอนะคะ คือคำว่า newlyweds newlyweds นะคะคำว่า newly เป็น adverb มันแปลเหมือนกับใหม่ๆคำว่า weds มันแปลมาจากว่า weddings หรือคำว่า wedded นะที่แปลว่าแต่งงานได้เลยค่ะ คือเพิ่งแต่งงานใหม่ๆค่ะ
Please welcome the newlyweds, Gus and Fiona.
เมื่อกี้เขาบอกว่า please welcome the newlyweds Guts and Fiona นะฮะก็กรุณาต้อนรับคู่ข้าวใหม่ปลามัน Guts แล้วก็ Fiona ด้วยค่ะเห็นปะเห็นภาพเลยอะซึ่งจริงๆ เนี่ยเราสามารถมีคำอื่นที่ใช้แทนได้นะฮะ ซึ่งคุณได้ลองหาคำที่แบบใกล้ๆเคียงกันแล้วกันเนาะก็ไม่ได้แบบชัดเจนทีเดียวนะฮะ แต่ว่าก็อาจจะบอกกันได้ค่ะว่าความหมายใกล้เคียง เช่นคำว่า bride and groom อันนี้เนี่ยคือใช้ในการแต่งงานได้เลยค่ะ bride แปลว่าเจ้าสาวเนาะแล้วก็ groom นะฮะตัว r นะฮะตัว r นะฮะไม่ใช่ตัว l นะ groom เนี่ยแปลว่าเจ้าบ่าวค่ะ husband and wife ก็ตรงมากค่ะนะสามีภรรยาไป just married couple just married couple คือคู่ใหม่ที่แบบเพิ่งจะแต่งงานกันเขาว่า just married เติม ed นะคะ เพราะมันคือแบบแต่งงานกันแล้วได้เลยค่ะ love birds love birds อันนี้คือเจอบ่อยมากในหนังค่ะ ก็คือเหมือนกับคู่รักที่แบบรักกันมากนะคะ และ the honeymooners the honeymooners ก็คือเหมือนกับคนที่แบบอยู่ในช่วงฮันนีมูนกันอยู่ค่ะ อันนี้ก็ข้าวใหม่ปลามันได้เหมือนกัน เออ
ผมไม่ได้อยากได้เขาคืนแล้ว
คำนี้ไม่ดีเลยอะนะคะ เมื่อกี้น้องพีทบอกว่า ผมไม่ได้อยากได้เขาคืนแล้วอู้แรงนั่นเลยค่ะนะฮะ ก็คือน่าจะเลิกกันแล้วเนาะเลิกกันเนี่ยคำว่าเลิกกันหรือว่าจบกันแล้วเนี่ย มันคืออะไรไม่ใช่ finish ไม่ใช่ finish แน่นอนค่ะ ในความสัมพันธ์นั่นเองค่ะ We are finished.
แรงนิดนึงนะเนี่ยค่ะ แต่ก็พูดได้อยู่นะนะคะ แต่มีคำที่ดีกว่านั้นค่ะคำว่าเลิกกันแล้วคือจบกันแล้วค่ะ แล้วก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะ จบแบบไม่ดีอะนะคะ เราใช้คำว่า through through นะฮะที่แปลว่าทะลุหรือแปลว่าผ่านเข้าไปนั่นเองค่ะ
Absolutely not. I am here because I am through with him, and I would like to come back to work. Period.
เหมือนคลิปเมื่อกี้ที่บอกว่า absolutely not ไม่เลยนะ I'm here because I'm through with him ฉันมาที่นี่ได้เพราะว่าฉันเนี่ยเลิกกับเขาแบบจบกันแล้วจริงๆนะคะ and I would like to come back to work period นะคะและฉันก็อยากจะกลับมาทำงานค่ะ จบนะ จบนะ period คือแบบจบไม่ต้องถามต่อละ เหตุผลมีแค่นี้วลีนี้คำว่า through เนี่ยนะคะมันไม่ได้แปลว่าผ่าน แต่แปลว่าจบกันสักทีค่ะ จริงๆคำว่า through เนี่ยใช้ได้ แต่ว่ามีคำอื่นที่เราสามารถใช้แทนคำว่า through เช่น we are through ได้นะคะ อย่างเช่นคำนี้ค่ะ we are done หรือคำว่า we're done ก็ได้นะคะ we're done จบ จบแล้ว done คือสิ้นสุดดังไม่เอาแล้วนะฮะ ถ้าอยากจะพักเบรกเหมือนกับ เอ๊ะมันไม่ค่อยดีสัญญาณไม่ค่อยดีแล้วว่าใช้คำว่า I think we should take a break. I think we should take a break. ผมว่าเราควรจะพักแป๊บหนึ่งไหมเหมือนกับ ไม่ต้องเจอกันสักพักหนึ่งซิจะเป็นยังไงถูกปะไม่ค่อยดีนะพูดคำนี้ค่ะนะครับหรือคำนี้ค่ะคำว่า let's slow things down. Let's slow things down คือแบบ อย่าเพิ่งรีบสิเธอแบบเธอไรเธอรีบไปอย่ามันไวไปฉันรับไม่ทันนะถูกไหมเงี้ยก็ช้าๆหน่อยไหมค่อยๆค่ะหรือว่าอย่างเงี้ยนี่คือการไม่ได้จบนะ แต่ค่อยๆแบบเป็นการสัญญาณแห่งความแบบไม่อยากเจอแล้วนะคะบางทีบอกคนไปเลยว่าเฮ้ยมันไม่ work อ่ะใช้คำนี้ค่ะ I don't think that it's working between us. I don't think that it's working between us. ฉันว่ามันไม่ work นะ ถ้าอยากจะแยกเลย แบบไม่อยากคบแล้วว่านะคะแบบตอนนี้คือแยกก่อน I think we should separate. I think we should separate คือแบบว่า งั้นเราก็แยกกันก่อนไหมถูกป่ะนะฮะ หรือคำว่า let's split up. Let's split up คือแบบทางใครทางมันแล้วกัน ไม่ต้องคบกันแล้ว อันนี้คือชัดเจนค่ะ เออ
ผมคุยกับพี่เขาอยู่นะครับ แล้วก็เป็นคนเดียวเท่านั้นที่คุยด้วยอยู่ตอนนี้ แต่เราทั้งสองคนยังไม่ได้ใช้คำว่าแฟนนะครับ เพราะว่า
คือบางคนเนี่ยเวลาที่แบบมีความรักแล้วกันเนาะแล้วก็มีคนมาถามว่าเฮ้ยแกกับเขาเป็นไงบ้างอ่ะแล้วก็แบบก็แค่คุยกันป่ะเหมือนน้องนนกุลเมื่อกี้พูดว่า ผมกับพี่เขาคุยกันอยู่นะถูกป่ะเป็นคนเดียวที่คุยตอนนี้ มันคืออยู่ในช่วงคุยกันอยู่ค่ะคำว่าคุยภาษาไทยค่อนข้างจะแบบ definition ค่อนข้างจะแบบคลุมเครือเหมือนกันเนาะนะฮะคุยอาจจะแบบว่าคุยเฉยๆผ่านโทรศัพท์ หรือว่าคุยแบบว่าเจอหน้ากันนะฮะแล้วก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรก็ได้เหมือนกันค่ะคำว่าสถานการณ์แบบนี้เนี่ยเราเรียกภาษาอังกฤษว่า situationship situationship นะซึ่งมันคือแบบสถานการณ์ที่แบบมันแบบแค่คุยกันยังไม่ evolve นะคะไปถึงการเป็นแฟนกันค่ะนะคะ
And what about this mystery situationship?
อย่างเมื่อกี้เขาบอกว่า what about this mystery situationship แล้วไอการที่แบบ คุยกันแบบลับๆแบบนี้เนี่ยนะฮะมันคือยังไงอ่ะเดี๋ยวว่าอย่างนี้เหมือนเขาสงสัยว่าจะเป็นแฟนก็ไม่เป็นนะฮะจะคุยกันอีกนานแค่ไหนค่ะ ซึ่งคำนี้ situationship นะฮะมันสามารถแปลได้หลายอย่าง และก็เวลาที่จะหาคำที่แบบประโยคนะมาอธิบายสถานการณ์แบบนี้เนี่ยเราจะพูดได้แบบนี้ค่ะ เราแค่คุยกัน we are just talking ก็กำลังเรียนรู้กันอยู่นะคะ we are getting to know each other ค่อนข้างจะเป็นความลับอะค่ะแบบไปแบบลับๆ ไม่บอกใครดีกว่านะคะ kind of hidden involved ประมาณนี้แบบ we are kind of hidden involved นะคะคุณแบบซ่อนไม่ให้ใครรู้แค่คุยค่ะอย่างนี้ แต่ถ้าเป็น Gen Z นะฮะในฝรั่งเขาเนี่ยเขาจะพูดประมาณนี้ค่ะคือแบบค่อนข้างจะสั้นหน่อยนะฮะ เช่นเขาบอกว่าเฮ้ยแกเราแบบเกี่ยวข้องกันนะ คือแบบเขาว่าใช้คำว่า involve เหมือนเดิมค่ะเช่น we are kind of involved คือแบบ ก็เกี่ยวกันอยู่อะค่ะ แบบไม่รู้ว่าเป็นอะไรแต่แค่คุยเฉยๆ หรือคำนี้ค่ะกูเจอบ่อยคำว่า we are vibing vibing คือแบบ เรากำลัง vibe คือแบบหาความรู้สึกนะฮะกำลังรู้สึกว่า เอ๊ะคุยกันอยู่ว่าจะเป็นยังไงต่อ และคำนี้ค่ะ ตรงมาก we are in the talking stage อันนี้อธิบายครบเลยค่ะ เราอยู่ในขั้นของการแค่คุยเฉยๆนะคะหรือว่า we are kind of a thing we are kind of a thing นะ แปลว่าอะไรคะ kind of a thing คือแบบว่า มันก็มีนิดนึงอะเธอ a thing คือแบบนิดนึง เราคุยกันอยู่นิดนึง ไม่ใช่แฟนหรอกค่ะ แต่ว่ายัง a thing อะ อุ้ยอธิบายยากนะคะ
ผู้หญิงไม่ค่อยมีป่ะ friend with benefit หรือผู้หญิงก็มีเยอะ
เมื่อกี้นะคะเราได้ยินคำว่า friends with benefits ค่ะ ก็คือเหมือนกับ แปลว่าอะไรอ่ะ friends คือเพื่อน benefit แปลว่ากำไรหรือว่าผลประโยชน์นะคือ เพื่อนที่หาประโยชน์ใส่กันคือธุรกิจหรอคำตอบคือไม่ใช่ค่ะ friends with benefits ก็คือเหมือนกับคู่รักหรือคู่เดทนะฮะที่เขาแบบแค่คบกัน เพราะว่าเขาอาจจะแบบอยากจะแค่มีเซ็กส์เฉยๆนะคะไม่ได้แบบอยากจะจริงจังค่ะ คือเมื่อไหร่เจอกันก็โอเคอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
I'm like, I have this amazing connection with my friends with benefits. Like, we're
แต่บางทีเราก็รู้สึกตกหลุมรักเขาถูกปะอย่างเช่นเมื่อกี้เขาบอกว่า I have the amazing connection with my friend with benefits คือฉันรู้สึกว่าฉันมีแบบ connection ที่ดีมากกับ friend with benefit ของฉันนะอ่ะอันนี้คือเริ่มอันตรายแล้วค่ะ เริ่มจะเอาตัวไปเล่นกับมันแล้วนะคะว่าแบบเฮ้ยเริ่มรู้สึกรักเขาแล้วนะคะ ซึ่งพอพูดถึงคำว่า friends with benefits นะคะก็ครูดิวก็จะคิดถึงเรื่องของการแชทแล้วกันเนาะบางทีเนี่ย ทุกคนค่ะการแชทเนี่ยคนฝรั่งหรือเราก็แล้วแต่ค่ะ เรามักจะชอบย่อคำนะคะ พอพูดถึงนี้เนี่ยขอสอนสัก 3-4 คำเรื่องของคำย่อ ที่เกี่ยวกับเรื่องของเพื่อนเรื่องของแฟนแล้วกันนะคะ อย่างแรกค่ะ friend with benefits เนี่ยเราจะย่อด้วยคำว่า FWB FWB ค่ะคือ friend with benefits แต่พอเป็น boyfriend กับ girlfriend เนี่ยเราจะย่อด้วยคำว่า BF หรือ GF นั่นเองค่ะ ตรงๆนะฮะ วันหลังไปเจอคำว่า NSA นะฮะเป็นคำย่อของเขานะ มันจะคำว่า no strings attached no strings attached แปลว่าไม่ผูกมัด string คือเส้นใช่ไหมอย่ามามัดกันนะถือว่าอย่างเงี้ยก็ไม่ผูกมัดกันนะคะ หรือ ONS ค่ะ คุณดูเจอบ่อยในแอปได้เลยค่ะ เขาจะเขียนเป็นแบบ status ของตัวเองเลยนะว่า ONS คือว่า เฮ้ยแกครั้งนี้ขอแค่ one night stand ก็คือแบบเจอกันคืนเดียวพอค่ะ แล้วก็แยกย้ายนะ มีความสุขถูกป่ะไม่ต้องคบกัน แต่ถ้าใครอยากจะคบกันค่ะ ใน status ของเรานะ จะพิมพ์แล้วก็จะหาบอกโปรไฟล์เราเนี่ย หน้าโปรไฟล์นะพิมพ์ไว้เลยว่า LTR นะ คือแบบ long term relationship คือฉันจะหาแฟนแบบเป็นคู่ครองเท่านั้น ไม่เอาแบบ one night stand ค่ะ นี่คำนี้คือ strong
หนูโสดมากจีบหนูได้
เมื่อกี้น้องพีพีเนี่ยเขาบอกว่าหนูโสดมากค่ะ จีบหนูได้นะคะเดี๋ยวป้าอย่างนี้คำว่าโสดมากแล้วก็เหมือนกับเชิญชวนให้เขาแบบมาจีบหนูเถอะค่ะนะคะ อันนี้คือแบบน่าจะคล้ายภาษาไทยคำว่าโสดโปรดจีบฉันเถอะถูกป่ะภาษาอังกฤษก็มีคำเหมือนกันนะฮะใช้คำว่า single and ready to mingle นะฮะ mingle คือแบบมาคลอเคลียร์มาอยู่ด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
Mm-mm, still single and ready to mingle.
โอ้โหคลิปเมื่อกี้คือพูดเต็มเลยค่ะว่า still single and ready to mingle คือแบบพร้อมนะโสดอยู่จีบเหอะฉันอยากอะไรกันแถวๆนี้นะคะ เป็นคำที่แบบเชิญชวนมากเธอนะคะแค่คำว่า single and ready to mingle เนี่ยเป็นคำน่ารักนะคะไปใช้ได้ค่ะ ก็พร้อมแล้วค่ะ แต่ว่าถ้าจะเอาคำอื่นอีกก็มีเหมือนกันค่ะที่ให้ vibe ใกล้ๆเคียงกันนะคะ เช่นคำว่า I'm solo and ready to go คือแบบ ฉันอยู่คนเดียวแล้วนะ และพร้อมจะไปมากค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยจีบฉันเถอะเอออันนี้ก็ใช้ได้นะ หรือ I'm not taken คือแบบ ก็ไม่เห็นมีใครมาเอาถูกไหมฮะก็คือแบบยังว่างอยู่นะฮะถูกป่ะนะครับหรือคำว่า I'm free and fabulous ฉันแบบว่างมาก ฉันว่างเลย แล้วก็เลิศด้วยค่ะ fabulous นะครับ และคำนี้ค่ะ I'm unattached I'm unattached คือแบบว่า ฉันไม่มียึดติดกับใครก็คือ ฉันว่าง จีบเลยไปพูดค่ะนะครับ แต่ก็อย่าไปพูดแบบต่อหน้าคนอื่นนะคะ เพราะว่าก็มันจะดูแบบ desperate นิดนึงนั่นเองค่ะนะคะไม่ต้อง <laughs> กระเฮี้ยนกระหือรือขนาดนั้นค่ะ เขาถามแล้วค่อยบอกแล้วกันนะเธอเนาะโอเคค่ะ จบแล้วนะคะกับคำศัพท์ทั้งหมดที่เกี่ยวกับ relationship รับรองว่าเมื่อกี้เนี่ยถ้าใครฟังจนจบนะคะถึงจุดนี้เนี่ยเธอได้ศัพท์ไปหลายสิบคำมาก ได้ประโยชน์และคำศัพท์แล้วก็คำแปลให้พร้อมเลยนะคะ รับรองค่ะวันหลังเนี่ยไปเจอผู้ชายหรือเจอคนที่เราชอบนะคะ เราจะมีคำศัพท์ในหัวให้เราพูดได้แล้วก็ happy ending แน่นอนนะคะใครชอบคอนเทนต์วันนี้นะคะ ก็อย่าลืมค่ะ คอมเมนต์เข้ามาว่าชอบส่วนไหน อยากใช้ประโยคไหน หรือเคยพูดประโยคไหนไปแล้วนะคะครูอยากรู้ชีวิตเธอเหมือนกันนะคะ พิมพ์เข้ามาค่ะ ครูดิวจะตามไปอ่านทุกคอมเมนต์เลยนะคะสำหรับคลิปนี้เนี่ยอย่าลืมนะ กดไลค์กดแชร์ กด subscribe ก่อนจากกันนะคะ เพราะว่าครูเนี่ยไปทำหลังบ้านมาละ หลายคนที่ดูตอนนี้ดูเยอะมากค่ะ แต่ว่าไม่ได้กด subscribe เธอ ถือว่าแบบกด subscribe ทีนึงค่ะ จะเป็นแบบกำลังใจกับครูดิวแล้วก็ทีมงานได้อย่างดีเลยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ ลาไปกันละ บ๊ายบา ย เมื่อกี้ต้องต่อเขาพูดว่าเรากำลังคบหาดูใจกันในฐานะคนรักครับนี่ไอ้คำว่าคบนะฮะคบหาเลยเนี่ยฝรั่งเขาจะใช้คำว่า in a relationship in a relationship นะฮะ
Open Durian เย้